นี้ยายจิตไป
ในวันที่สี่เนี่ยคุณผู้ชม
วัดค่ะ
มีสื่ออยู่สำนักหนึ่ง
กับข้าวก็มีหยังหลาย
นำเสนอในเชิงตีเล่นตีจริงแบบติดตลก
มีกล่องข้าว เราบ่ต้องเอาไปหลายค่ะแต่ว่าไปทุกวัน ก็มี
ช่วยกันเลือกหน่อยอาจารย์ช่วยกันเลือกหน่อยออกแบบทรงผมของพระมหา
อ่าไข่ไข่ ผัดไข่ผัดไข่ใส่อ่าแตง แล้วก็
คือ
รับบาตรพระเนาะค่ะเนาะ
เอาภาพนี้มาแชร์แล้วก็บอกว่าอาจารย์ฉวังเนี่ยเคยกล่าวเอาไว้
รับบาตรพระ รับบาตรพระ
เรียนขอ
รับบาตรพระแล้วก็สิไปแล้วบัดทีนี้
เผือก
เห็นนะ
คุณผู้ชมเข้าใจคำนี้เนาะเผือกไม่น้อยเผือกจะพองาม
คันถามว่ายายจิตเป็นหยังคืออยากไปวัด
ฝากถึง และหลาย ๆ ท่านนะ
สร้างความกระตือรือร้นให้เจ้าของทุกวัน
อาตมาชอบคำคมนี้เลยอยากแบ่งปัน
ถึงเราสิอ่า
เอาเวลาที่ดีเนี่ยไปดูแลผมบนหัวของตัวเองให้ดีนะ
บ้านเราเอิ้นว่ามีการกินยาประจำเนาะค่ะเนาะแต่เราอย่าไปคิด
ไม่ต้องเป็นห่วงผมบนหัวคนอื่น
ไปทุกวัน ถ้าเราย่างไปได้เราไปทุกวันเราสร้างความกระตือรือร้นให้เจ้าของ
ผมบนหัวอาตมา ไม่ได้เป็นหนักบนหัวใครแน่นอน
คิดว่าเจ้าของมีงานทำ
อืมวันก่อนท่านก็เพิ่งจะโพสต์ถึงเรื่องปลูกขยะ
หลอกเจ้าของในทางที่ดีคือคิดว่าเจ้าของมีงานทำ
นะคะ
ป่วยบ่ได้ต้องมีงานทำ
มาต่อกันที่พื้นที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยคุณผู้ชมคะตามที่เราได้รายงานไปก่อนหน้านี้เนี่ยว่ามีการเอาภาพของเจ้าอาวาสของวัดแห่งหนึ่งที่มีพฤติกรรมมั่วสีกาแล้วก็มีการแชทในเชิงชู้สาวเนี่ยมาร้องเรียนให้มีการตรวจสอบเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สำนักพุทธลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพื่อหาข้อเท็จจริงแล้วครับ
อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ การช่วยเหลือเจ้าของคือการหลอกเจ้าของในทางที่ดี รู้จักเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปวัด ยายจิตชวนคนไปวัด ไปทำบุญ ให้เราเฮ็ดจั่งซี้ไปตลอด อายุเราสิยืนเดะ เพราะว่าให้เราหลอกเจ้าของทุกวันว่าเรามีงานทำ งานบ่เคยเบิดสำหรับตัวเราเห็นบ่
เมื่อวานนี้นะครับสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมกับเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอแล้วก็เจ้าคณะตำบลไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่วัดเทพบุตรตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงของจังหวัดชลบุรีหลังจากที่มีบุคคลนิรนามเนี่ยร้องเรียนผ่านสำนักพุทธบรรยากาศก็คือ
ยายจิตสิไปทุกมื้อรับบาตรรับบาตรมื้อใดไปบ่ได้คือ คือร่างกายเนาะ เจ็บ ปวดแข้งปวดขาเจ็บหั้นเดะยาย หั้นเดะ หั้นเดะ ถุง ยายจิตอยากมาให้เบิ่งอยากให้ทุกคนชวนทุกคนไปวัด
ชาวบ้านช่วงรู้ข่าวเนี่ยเดินทางมาให้กำลังใจเจ้าอาวาสนะครับซึ่งเป็นพระที่ถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ชาวบ้านบางคนเนี่ยแสดงความไม่พอใจ
หลอกเจ้าของว่ามีงานเฮ็ด กระตือรือร้น เฮ็ดให้เรากระตือรือร้น เฮ็ดให้เรา ลุกขึ้นแต่เช้ากระตือรือร้น อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ
กับเรื่องที่เกิดขึ้นต่างคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าไม่เชื่อว่าเรื่องที่เจ้าอาวาสถูกกล่าวหาน่ะจะเป็นความจริงเพราะไม่เคยได้ยินเรื่องไม่ดีแบบนี้มาก่อนเลยเพิ่งจะมารู้เรื่องเนี่ย
หลอกเจ้าของไปวัดทุกวัน หลอกเจ้าของทำงาน หลอกเจ้าของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เราอย่าไปคนเราอย่าเป็นคนติดบ้าน อย่าเป็นคนติดเตียง ลุกออกจากบ้านถึงสิมีโรคประจำตัวคือยายจิตก็อย่าหัวมัน
ก็ตอนที่เป็นข่าวนั่นแหละ
กินยาตามปกติเฮ็ดนั่นตามปกติ
ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับน่าจะเกิดจากความอิจฉาเชื่อว่าพระเนี่ยอาจจะโดนกลั่นแกล้งเพราะว่าไปหาผลประโยชน์กับคนของครูก่อนหน้านี้แล้วก็มีการสอบสวนนานกว่าสี่ชั่วโมงเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชม
เมื่อใดยายจิตไปบ่ได้ที่สุดคือ ปวดขาหลาย ขามันปั่น ขามันปั่นแล้วก็ปวดฟันปวดแข้วเออมันเป็นธรรมชาติของมัน
พอสอบสวนเสร็จเนี่ยทีมข่าวพยายามจะสอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแต่ว่า
แต่อย่าลืมเด้อค่ะเด้ออย่าลืมอย่าลืม หลอกเจ้าของ ไปวัด ตื่นเช้าขึ้นแต่งตัวให้เราว่าเรามีงานเฮ็ด
ไม่มีการให้คำตอบแต่อย่างใด ขณะที่พระวินัยธรชัยวัฒน์